พาหุงสหัสสมพินิมมิตสาวุทันตังครีเมขาลังอุทิตโครัสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิยุตชิตสัพพรัตติงโครัมปนารวกมัคขมทัตทยัคขัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงคสวรังอติมัตตภูตังทาวัคคิจักกมัสนีวสุธารุนันตังเมตตัมภูเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุขิตคาคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทัง คุลิมารวันตังอิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานะกัตถมุทรังอิวคาพินิยากินจายทุทวจนังชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิตเทียงปุตเตนะเถระภุชเคนะธมาปยันโตอิทัวปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิทิภุชเคนะสุทัตถหัตถังพรัมมังวิสุทธิสุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอัตถคาถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัทถวานิโมขังสุขังอธิคมัยยนโรสปัญโย